ต่อกันกับโปเกมอนร่างฮิซุย part สามและเตรียมขึ้นภูมิภาคพัลเดียกันได้เลยฮะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ Pokedex ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นโปเกม่อนร่างฮิซุย part ที่สามนะครับผม ซึ่ง part ที่สามเนี่ยอ่ามันเหลือตัวค่อนข้างน้อยนะครับ ผมก็เลยจะขอแถมในส่วนของร่างพัลเดียด้วยก็แล้วกัน ซึ่งโปเกมอนที่เป็นร่างพัลเดียเนี่ยครับต้องบอกเลยว่ามีน้อยเหมือนกันนะครับเออก็เลยไปๆมาๆเอามารวมกันซะอยู่ในคลิปเดียวคลิปนี้ไปเลยเนาะเพื่อเป็นการเชื่อมโยงว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะขึ้นสู่ภูมิภาคของ Gen เก้ากันแล้วครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมไล่เรียงไปให้เลยนะครับว่าโปเกมอนที่เอามาพูดคุยให้ฟังในคลิปนี้เนี่ยจะมีร่างฮิซุยตัวไหนและมันมีบางตัวด้วยที่จะบอกได้เลยว่า Pokedex แม่งซ่อนซะเนียนเลยนะเกือบพลาดไปนะครับกับการที่ว่ามันไม่ใช่ร่างฮิซุยคือหมายความว่าชื่อมันนะครับไม่ได้เขียนว่าร่างฮิซุยแต่มันเป็นร่างที่อยู่ในฮิซุยครับผมเออซึ่งอันนี้น่าสนใจนะครับผมซึ่งจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะได้เห็นกันในคลิปนะครับโดยในคลิปนี้ก็คงไม่ต้องเกริ่นกันนานแล้วครับผมท่านผู้ชมไปรับฟังกันได้เลยว่าจะมีโปเกมอนตัวไหนมาพูดคุยให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังบ้างครับก่อนอื่นนะครับผมเริ่มที่เครเบสร่างฮิซุยเลยครับเครเบสร่างฮิซุยเป็นโปเกมอนภูเขาน้ำแข็งธาตุน้ำแข็งกับธาตุหินนะครับซึ่งเครเบสดั้งเดิมจะเป็นแค่ธาตุน้ำแข็งธาตุเดียวนะครับแล้วก็จะมีร่างกายที่ห่อหุ้มไปด้วยน้ำแข็งทั้งตัวเลยครับแต่พอมันกลายมาเป็นร่างฮิซุยปุ๊บนะครับผมต้องบอกเลยว่าความแตกต่างใหญ่ๆเลยนะที่ผมเจอก็คือสามจุดครับผมจุดที่หนึ่งก็คือส่วนน้ำแข็งบนหลังของมันเนาะซึ่งอันเนี้ยจะมีความเล็กจะมีความบางมากกว่าของที่เป็นร่างคาร์ลอสครับแล้วก็ขาของมันเนี่ยจะไม่ได้โอบหุ้มไปด้วยน้ำแข็งแล้วแต่จะเป็นขาที่มีลักษณะเป็นหินนั่นเองเนาะและอีกส่วนหนึ่งที่เหมือนเป็นอาวุธในการโจมตีก็ได้หรือจะเป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ชีวิตกับตัวมันนั่นก็คือส่วนที่มีลักษณะเป็นเหมือนคมมีดที่อยู่ตรงบริเวณขากรรไกรของมันนั่นเองครับซึ่งตัวของมันต้องบอกก่อนนะครับว่าแม้จะมีร่างที่เพรียวบางไปกว่าของเครเบสนิดนึงนะแต่ความแข็งของร่างกายมันต้องบอกเลยครับว่าแข็งแกร่งมากๆครับการโจมตีทั่วไปแทบจะตีไม่เข้าเลยทีเดียวเชียวนะและตัวของมันนะครับผมยังมีความสามารถในการที่จะเดินได้ดีมากๆครับผมอ่ะความสามารถเดินยังอุตส่าห์มาคุยใช่ไหมความสามารถเดินในที่นี้คือมันมีกำลังขาที่เยอะนะครับสามารถที่จะเดินนู่นเดินนี่ทะลวงพวกภูเขาทะลวงพวกธารน้ำแข็งอะไรพวกนี้ได้ดีมากๆและไอ้ส่วนที่เป็นคมมีดที่อยู่ตรงบริเวณขากรรไกรของมันนั้นนะครับต้องบอกเลยว่าสามารถใช้ในการบดใช้ในการบีบใช้ในการตัดอะไรพวกนี้ที่เป็นของแข็งที่เป็นอุปสรรคขวางหน้ามันได้ทั้งหมดทั้งมวลเลยครับพื้นฐานแล้วตัวของมันก็อาศัยอยู่ตามป่าทั่วไปนะครับแล้วก็มันจะมีการเดินไปเดินมาสร้างรอยของการถลุมทางที่เป็นเอกลักษณ์นิดนึงนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไปอยู่ในพื้นที่ไหนก็สังเกตได้ง่ายว่าเฮ้ยพื้นที่นี้มีรอยแบบนี้น่าจะมีเครเบสร่างฮิซุยอยู่นะแต่ทีนี้นะครับมันก็ถูกเอามาใช้ในแง่ของการที่ทำประโยชน์ให้กับมนุษยชาติได้เหมือนกันนะครับจากการที่ว่ามีหิมะทับถมบ้างนะครับมีพวกแบบหินถล่มอะไรพวกนี้สามารถเอาเครเบสร่างฮิซุยตัวนี้ไปเป็นตัวแบบว่ากรุยทางได้นะครับสามารถให้เรามีทางเดินนู่นนี่นั่นได้ก็ถือว่าเป็นการสร้างประโยชน์ให้กับมนุษยชาติได้นอกจากนั้นแล้วตัวของมันยังสามารถเดินขึ้นทางลาดชันได้ดีด้วยครับเออก็คือเหมือนกับว่าไอ้กรุยทางแนวถนนทางราบอย่างเงี้ยโอเคแล้วแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามนุษย์เราต้องการให้มันกรุยทางขึ้นภูเขาเพื่อสร้างเป็นถนนขึ้นไปทางลาดชันอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับคราวนี้ก็มาดูค่า status ของมันนะครับพลังป้องกันจะเยอะไปไหนวะเนี่ยนะครับหนึ่ง ร้อยแปดสิบสี่ นะ อันนี้ถ้าเป็นในโลกโปเกมอนถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ระดับสูงมากนะครับ บวกกับพลังโจมตีก็มหาศาลเช่นกันนะครับ ตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แต่ สาม บรรทัดล่างเนี่ยอ่าก็เป็น status ที่ไม่ค่อยน่าดูชมสักเท่าไหร่นะครับ ถือว่ามีตัวเลขที่น้อยอ่ะไอ้ส่วน speed น้อยไม่เป็นไร ผมว่าเอาไปเล่น Trick Room เนี่ยไหวอยู่ และค่า Special Attack ไม่ได้ใช้อยู่แล้วน้อยขนาดนี้ก็โอเคนะครับ แต่ที่น่ากลัวคือค่า Special Defense นี่แหละเนาะ คือมันเป็นหินกับน้ำแข็งไง แพ้ธาตุคูณ สี่ เพราะฉะนั้นแล้วโดนธาตุ Special ที่เป็นคูณ สี่ เข้าไปไม่น่ารอดแน่ๆฮะ ต่อไปคือ ability ของมันนะครับผม ability มี สาม อัน อันที่ หนึ่ง คือเป็น Strong Jaw ครับผม เพิ่มความรุนแรงในการกัดมากยิ่งขึ้น และในส่วนของอันที่ สอง คือ Ice Body เวลาที่โปเกมอนอยู่ในสภาพอากาศพายุหิมะปุ๊บก็จะทำให้ เอช พี เพิ่มขึ้นในทุกๆ turn ครับ และ ability สุดท้ายคือ Sturdy นั่นเองครับ Sturdy คือถ้าเลือดเต็มปุ๊บจะไม่โดน one hit เค โอ นะครับ เลือดจะเหลือไว้ หนึ่ง ซึ่งอันนี้ก็คือเฉพาะทางมากๆนะ เอาไว้ป้องกันพวกท่า special ที่มันอาจจะแพ้ทางหรือไม่แพ้ทางเนี่ย ถ้าโดนการโจมตี Special Attack ด้วย Special Defense ที่น้อยนิดที่มีเมื่อกี้ผมก็รู้สึกว่ามันอาจจะโดน one hit เค โอ ได้ง่ายๆเลยเหมือนกันนะครับนี่ เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้บอกได้ว่า ability Sturdy พอจะมีประโยชน์อยู่ครับ และที่ตัวต่อมาเลยครับผมคือเจ้าโปเกมอน starter ตัวที่ สาม แห่ง Legend Arceus นะครับ ไม่น่าเชื่อว่าทำสาม part เนาะก็แบ่งเป็น part ละตัวพอดีเลยนะสำหรับเจ้าพวก starter ซึ่งในตัวของ part ที่ สาม นี่ก็เป็นเจ้าจูไนเปอร์นั่นเองครับจูไนเปอร์เป็นโปเกมอนปีกลูกศรธาตุพืชกับธาตุต่อสู้นะครับโดยที่ว่าร่างกายของมันนี้จะเป็นนกฮูกปีกสยายที่ออกเป็นแนวสีแดงน้ำตาลแบบนี้นะครับผมซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยส่วนขนดั้งเดิมสีขาวยังมีความละม้ายคล้ายกับตัวตั้งต้นบ้าง สีมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปและรูปแบบของธาตุก็เปลี่ยนแปลงไปอีกรูปแบบหนึ่งเลยครับผมคือตัวนี้เป็นพืชกับต่อสู้ อันนี้ก็คืออันตรายขึ้นนะครับสำหรับการโดนแพ้ธาตุคูณสี่อย่างธาตุบินนะแล้วตัวของมันก็จะเป็นโปเกมอนที่มีลักษณะการโจมตีในลักษณะประชิดมากขึ้นครับผมตัวของมันมีคุณสมบัติในการที่จะป้องกันความหนาวเย็น โดยการที่มันสามารถห่อหุ้มอากาศไว้ในแกนกลางของปีกของมันได้ครับคือปีกของมันเนี่ยเหมือนกับว่าสามารถเบ่งความร้อนออกมาได้ สร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายทำให้มันสามารถที่จะทนอยู่ในความหนาวสุดขั้วของภูมิภาคฮิซุยได้นะครับซึ่งตัวจูไนเปอร์เนี่ยเขาบอกว่า ดี เอ็น เอ ของมันค่อนข้างจะตอบรับกับสภาพอากาศรอบนอกอยู่พอสมควรนะครับในความหมายคือตัวของโมคุโร่ที่มันเป็นร่างหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วแหละว่าพออยู่ในภูมิภาคของอาโรล่าปุ๊บมันก็จะกลายเป็นเขียวชอุ่มในร่างสามเนาะแต่พอเป็นภูมิภาคฮิซุยที่ภูมิอากาศมีความเลวร้ายหน่อยมันก็จะกลายเป็นร่างที่แบบสู้ธรรมชาติแบบนี้แหละครับโดยตัวของมันนี้นะครับแม้จะเจอสภาพอากาศที่มีความโหดร้ายมากแค่ไหนก็ตามเนี่ยมันก็ไม่หวาดกลัวนะครับกับการที่ว่ามันจะฝึกฝนตนเองให้แข็งแกร่งขึ้นท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเหน็บนั่นเองครับผมและตัวของมันก็มีความสามารถในการเตะในการต่อยที่เฉียบคมมากๆเนาะถ้าเป็นเจ้าจูไนเปอร์ที่เป็นตัวเขียวชอุ่มของภูมิภาคอาโรล่าน่ะไอตัวนั้นน่ะจะเป็นลักษณะของการแบบถนัดยิงพวกขนอย่างเงี้ยโจมตีใส่ศัตรูมากกว่า ซึ่งตัวของจูไนเปอร์ร่างฮิซุยเนี่ยมันก็มีความสามารถในการทำแบบนั้นเหมือนกันเนาะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ครับผมค่อนข้างจะปรับตัวได้ดีในการต่อสู้ที่มันมีความหลากหลายนะครับนอกจากนั้นตัวนี้อย่างที่บอกว่ามันชูในเรื่องของการฝึกฝนร่างกายมาเยอะเพราะฉะนั้นแล้วในการต่อสู้ประชิดก็ขอใช้มือใช้ตีนในการต่อสู้หน่อยกันแล้วกันอะไรประมาณนั้นครับและในส่วนของค่า status ของเจ้าจูไนเปอร์ร่างฮิซุยนะครับก็ค่า status รวม ห้า ร้อยสามสิบ แล้วก็เด่นในเรื่องของพลังโจมตีกายภาพที่ดีงามมากๆครับหนึ่งร้อยสิบสองด้วยกันเนาะแต่ทีนี้ค่า speed น้อยไปนิดนึงนะอยู่ที่หกสิบก็เท่านั้นไม่ช้าไม่เร็วจนเกินไปตรงนี้ก็ต้องเลือกวิธีการ support เลือกวิธีการเล่นดีๆเพื่อให้เรามีโอกาสได้โจมตีก่อนได้สำแดงศักยภาพของพลังโจมตีให้ดีมากยิ่งขึ้นครับและในส่วนของ ability มันนะครับผม ability ของเจ้าจูไนเปอร์ร่างฮิซุยก็จะมีสอง ability ครับ ability ที่หนึ่งคือ overgrow ครับผม overgrow ก็คือตามสไตล์ ability ของโปเกมอนเริ่มต้นเป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้การโจมตีธาตุพืชถ้าหากว่าค่า เอช พี เหลือหนึ่งในสามลงไปครับและในส่วนของ hidden ability ก็จะเป็น scrappy ครับ scrappy คือท่าโจมตีดั้งเดิมอย่างเช่นท่า normal หรือท่าต่อสู้ที่มันไม่โดนธาตุผีนะถ้ามี ability นี้การโจมตีก็จะโดนธาตุผีนั้นได้นั่นเองครับและในส่วน signature move ของเจ้านี่นะครับผมท่าไม้ตายมีชื่อว่า triple arrows ครับ Triple Arrows เป็นท่าโจมตีท่าต่อสู้รูปแบบ Physical พลังโจมตี เก้าสิบ ความแม่นยำ หนึ่งร้อย นะครับท่านี้เนี่ยเป็นท่าที่โจมตีเข้าไปเปรี้ยงแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์ตามมาอยู่ด้วยกัน สาม จุดครับผมคือไม่ได้เป็นการโจมตี สาม ฮิตแต่เป็น สาม เอฟเฟกต์อันนี้ดีงามมากๆนะครับโคตรเท่เอฟเฟกต์ที่หนึ่งจากท่านี้ก็คือการโจมตีจะมีโอกาสเกิด critical มากยิ่งขึ้นแล้วก็อันที่สองคือจะทำให้มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อีกฝ่ายหนึ่งจะโดนลดค่าพลังป้องกันกายภาพไปและเอฟเฟกต์อีกอันหนึ่งก็คือมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นติดชะงักครับผมเออคือแบบว่าถ้าออกผลพร้อมๆกันนี่ฮาเลยนะครับเพราะว่าถือเป็นท่าที่แบบไม่ได้เกิดเอฟเฟกต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเอฟเฟกต์มันก็มีโอกาสเกิดอย่างนี้ก็สร้างความได้เปรียบของเราได้ในบางจังหวะเลยครับก็ต้องหมดไปนะครับผมสำหรับโปเกมอนที่ Pokedex เนี่ยเขาเขียนว่าร่างฮิซุยนะครับแต่ทีนี้ผมมีร่างฮิซุยอีกตัวหนึ่งมาแถมให้นะครับนั่นก็คือเจ้าตัวนี้นั่นก็คือบัสราโอนั่นเองครับบัสราโอเป็นโปเกมอนคู่อริธาตุน้ำนะครับซึ่งที่ผมขึ้นให้ดูนี้ต้องเป็นร่างแถบสีขาวนะครับผมซึ่งไอ้ร่างแถบสีขาวเนี่ยมันเป็นร่างที่เราพบได้เฉพาะในภูมิภาคฮิซุยเท่านั้นครับปกติแล้วเนี่ยตัวของบาสราโอที่อยู่ในของภูมิภาคอิชูเนาะอันนั้นก็คือจะมีอย่างสีที่มันชัดเจนอย่างเช่นสีแดงสีน้ำเงินอะไรแบบนี้ไปเนาะซึ่งอันนั้นก็คือจะไม่มีร่างวิวัฒนาการด้วยนะครับแต่ว่าพอมาเป็นบาสราโอที่เป็นแถบสีขาวที่มีการปรากฏตัวขึ้นมาอยู่ในภูมิภาคฮิซุยที่เราได้เล่นกันใน Legend Arceus นี้ก็ต้องบอกเลยว่ามันจะมีร่างวิวัฒนาการเป็นอีไดโตด้วยครับซึ่งอีไดโตก็จะเป็นโปเกมอนธาตุน้ำกับธาตุผีนะเออแต่ว่าอันนี้เรากำลังพูดถึงโปรไฟล์ของเจ้าโปเกมอนที่มันมีร่างเดิมอยู่ในอิชูนะครับแล้วก็มีร่างนี้มาพูดถึงในของ Legend Arceus ซึ่งพื้นฐานของไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นโปเกมอนที่อาศัยอยู่ในทะเลที่มีความหนาวเย็นนะครับแล้วก็ชอบสร้างฝูงเพื่อที่จะแบ่งปันอาหารให้กันและกันนะครับมีความสามัคคีเอาไว้แบบนี้มันก็จะดีกว่าเนาะในการที่จะล่าเหยื่อแล้วก็เอาตัวรอดมาได้เวลาที่จะเจอกับโปเกมอนที่มาทำร้ายมันครับซึ่งตัวบาสราโอแถบสีขาวตัวนี้นะเขาบอกว่ามีนิสัยที่สุภาพอ่อนโยนมากกว่าไอ้ตัวแถบสีแดงสีน้ำเงินที่อยู่ในของภูมิภาคอิชูนั้นนะครับแต่ต้องดอกจันตึกตึกตึกไว้นะครับว่าแม้จะสุภาพอ่อนโยนกว่าแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะดีกับคนที่มาเข้าใกล้มันนะมันอาจจะแว้งกัดได้เพราะว่ามันก็เป็นปลาที่มีความดุร้ายอยู่ในสายพันธุ์ครับทีนี้ก็ลองมาดู status ของเจ้าบาสราโอที่เป็นร่างแถบสีขาวตัวนี้นะครับผมพลังโจมตีกับค่า speed เยอะสุดเลยเก้าสิบต้นๆกับเก้าสิบปลายๆเนาะก็ชัดเจนว่าเป็นโปเกมอนที่ตีสายกายภาพได้ดีส่วนพลังป้องกันสองด้านก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผมและในส่วนของ ability มันนะครับผมก็จะมี ability ที่หนึ่ง Rattle ครับ Rattle เป็น ability ที่ว่าถ้าโดนการโจมตีธาตุแมลงผีแล้วก็ธาตุมืดจะทำให้ค่า speed เพิ่มขึ้นหนึ่งระดับและ ability ที่สองคือ adaptability ครับ ทำให้การโจมตีที่เป็น STAB move การโจมตีที่เป็นธาตุเดียวกับตัวของบาสราโอหรือก็คือธาตุน้ำนี่แหละนะพลังโจมตีจากเดิมที่คูณ หนึ่งจุดห้า จะกลายเป็นคูณ สอง ครับและ Hidden Ability คือ Mold Breaker Mold Breaker เป็น Ability ที่ว่าโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งโดยไม่สน Ability ของอีกฝ่ายครับก็จะหมดไปนะครับผมสำหรับโปเกมอนที่เป็นร่างฮิซุยนะครับผมอันนี้คือหมดจริงหมดจังแล้วนะที่เหลือก็จะมีบางตัวที่เป็นร่างวิวัฒนาการของไอ้พวกที่เป็นร่างฮิซุยแต่อย่างที่ผมพูดไว้ใน part ก่อนๆแล้วว่ามันเป็นโปเกมอนที่ตัวเลขเนี่ยหลุดจากการเป็นโปเกมอนใน gen เก่าๆไปแล้วเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ได้ขอพูดถึงในของโปเกมอนร่างฮิซุยกันแล้วกันนะครับแต่คลิปนี้ยังไม่จบครับผมเราต้องมาต่อกันที่ของภูมิภาคพาวเดียนะครับภูมิภาคพาวเดียบอกก่อนเลยว่าโปเกมอนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นร่างพาวเดียมีแค่สองตัวสองชื่อเท่านั้นนะครับนั่นก็คืออูป้ากับเคนทารอสครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันทีละตัวเลยอย่างเจ้าอูป้าร่างพาวเดียตัวนี้มันเป็นโปเกมอนปลาพิษธาตุพิษกับธาตุดินนะครับโดยที่ว่าร่างกายของมันนี้จะมีสีแบบน้ำตาลเข้มๆเลยเนาะถ้าเทียบกับอูป้าดั้งเดิมที่เป็นธาตุน้ำกับธาตุดินนะครับซึ่งไอ้ส่วนแง่งตรงบริเวณข้างหัวของมันที่ดั้งเดิมเป็นก้างปลาเนาะสื่อถึงความเป็นน้ำคันนี้ก็คือมีความเป็นคล้ายๆกระดูกครับซึ่งดูแล้วก็มีความคล้ายพวกแบบกะโหลกยาพิษอะไรแบบนั้นเหมือนกันนะครับโดยที่ว่าตัวของอูป้าที่มันกลายร่างเป็นสายพันธุ์นี้ได้เนี่ยเขาบอกว่ามันเกิดจากการที่ว่าในช่วงสมัยก่อนที่มีการทำสงครามแย่งชิงอาณาเขตกันจนทำให้พื้นที่บนบกนั้นมันเกิดมีมลพิษมีความแห้งแล้งเกิดขึ้นอะไรพวกนี้นะครับอูป้าที่ดั้งเดิมแล้วต้องอาศัยอยู่ในน้ำมันหาที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งที่มีน้ำชุ่มชื้นให้ร่างกายมันไม่ได้มันก็เลยต้องมีการปรับตัวให้เป็นโปเกมอนที่มีความเป็นดินและก็มีความเป็นพิษแบบนี้นี่เองครับพื้นฐานของมันแล้วเนี่ยมันอาศัยอยู่ในหนองน้ำแล้วก็มีการฝังตัวอยู่ในดินโคลนเพื่อที่จะดูดซึมสารพิษที่อยู่ตามใต้ดินนะครับผมมาไว้ที่ตัวของมันเนาะถ้าเกิดว่าเดินไปเดินไปแล้วก็เห็นว่ามีเจ้าอูป้าฝังอยู่ในดินแบบนี้ยังไงก็ตามแล้วอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้มันนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นการรบกวนมันได้และถ้ามันโมโหปุ๊บมันก็อาจจะพุ่งเข้ามาเล่นงานเราแล้วก็ทำให้เราโดนพิษจากร่างกายของมันไปด้วยครับพื้นฐานการอาศัยของมันนะครับผมมันชอบอยู่รวมกันสักประมาณ สามถึงสี่ ตัวนะแล้วก็จะคอยช่วยเหลือกันตัวนี้แหละครับเป็นหูเป็นตาให้กันถ้าเกิดว่าต้องต่อสู้ถ้าเกิดว่าจะไปไหนอะไรเงี้ยก็มักจะทำด้วยกันสี่ตัวแล้วจะได้ support อะไรกันได้ทันทีเวลาที่แบบเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนั่นเองครับทีนี้ก็ให้ดูค่า status ของอูป้าตัวร่างพาวเดียนี่ก็จะมีค่าพลังโจมตีกายภาพที่สูงนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของค่า speed ที่ต่ำสุดซึ่งอันนี้ถ้าจำไม่ผิดก็แอบคล้ายกับของอูป้าที่เป็นร่างตั้งต้นนั่นแหละนะครับอันนี้เรียกว่าค่า status ทรงเดียวกันแต่ทีนี้อูป้าร่างพาวเดียนะครับถ้ามันวิวัฒนาการมันจะไม่กลายเป็นนูโอนะมันจะกลายเป็นโดโอเจ้าโปเกมอนตัวนี้นี่เองครับโดยเจ้าอูป้าร่างพาวเดียก็จะมี ability สาม ability นะครับ ability ที่หนึ่งคือจะเป็น poison point นั่นเองครับ poison point คือว่าเวลาที่อีกฝ่ายหนึ่งมีการโจมตีสัมผัสตัวเรามาปุ๊บก็จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นติดสถานะพิษไปได้และในส่วน ability ที่สองก็จะเป็น water absorb ครับ water absorb ก็คือจะทำให้เวลาโดนการโจมตีธาตุน้ำนั้นความเสียหายจะไร้ผลและจะเพิ่ม เอช พี ให้กับเรานะครับและ hidden ability ก็จะเป็น unaware unaware คือเวลาที่เรา battle กับอีกฝ่ายหนึ่งเราจะไม่สนการเพิ่มลด status ของอีกฝ่ายหนึ่งแต่อย่างใดเลยครับและโปเกมอนร่างพาวเดียตัวต่อมาที่จะพูดถึงนะครับนั่นก็คือเจ้าเคนทารอสครับผม เคนทารอสที่เป็นร่างพาวเดียนี่น่าสนใจนะครับคือมันมีถึงสามร่างกันเลยนะครับอธิบายภาพรวมก่อนเนาะว่าตัวของเคนทารอสร่างพาวเดียจะเป็นวัวคลั่งที่เป็นธาตุต่อสู้เป็นหลักครับผมแต่ทีนี้มันจะมีการได้พลังไฟได้พลังน้ำมาก็จะกลายเป็นธาตุต่อสู้ไฟต่อสู้น้ำอะไรแบบนี้ซึ่งก็เป็นสามร่างนี่แหละครับถ้าเป็นพื้นฐานแล้วเนี่ยจะเป็นร่างที่เป็นธาตุต่อสู้อย่างเดียวก็จะเป็นวัวคลั่งที่เป็นสามหางเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีขนที่ปกคลุมร่างกายออกเป็นแนวสีดำครับทีนี้ในส่วนความแตกต่างของเจ้าเคนทารอสร่างพาวเดียทั้งสามฟอร์มตัวนี้นะนั่นก็คือส่วนเขาของมันแล้วก็จะเป็นส่วนแผงคอของมันที่จะมีเป็นพลังอำนาจที่แฝงอยู่กับธาตุที่มันเป็นนั่นเองครับถ้าเป็นเจ้าตัวร่างธรรมดานี่ก่อนเลยที่ไม่ได้มีธาตุอื่นผสมนะครับมันก็จะมีร่างกายที่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อมีความเชี่ยวชาญในการต่อสู้แล้วก็มีเขาที่ค่อนข้างทู่นะครับแต่ว่าสามารถที่จะเล็งโจมตีใส่จุดอ่อนของศัตรูได้ดีมากๆเลยครับโดยว่ากันว่ากล้ามเนื้อของเจ้าเคนทารอสร่างพาวเดียตัวนี้เมื่อประสานเข้ากับอารมณ์ที่รุนแรงจัดของมันแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะโค่นล้มศัตรูได้โดยง่ายครับและทีนี้พอมาดูตัวเคนทารอสที่เป็นร่างพาวเดียธาตุต่อสู้ไฟนะครับเขาของมันก็จะแหลมจี้ไปข้างหน้าแบบนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็คือสามารถที่จะพุ่งเข้าชนศัตรูได้อย่างรุนแรงและส่วนหางสามหางของมันก็จะมีการพันไว้นะครับส่วนแผงคอด้านบนก็จะมีเป็นสายๆสีแดงนะครับซึ่งอันนี้ก็คือแสดงถึงความร้อนระอุที่อยู่ภายในร่างกายของมันมันสามารถที่จะเร่งอุณหภูมิไปที่เขาของมันได้นะครับซึ่งอุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งพัน องศาเซลเซียสได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยศัตรูที่โดนเจ้าเคนทารอสร่างพาวเดียพุ่งเข้าชนแบบรุนแรงก็จะได้รับความเสียหายทั้งโดนเสียบแล้วก็โดนความร้อนเข้าเล่นงานสู่ร่างกายแบบเต็มๆเลยครับนอกจากนั้นแล้วคู่ต่อสู้ใดก็ตามที่เข้าไปประชิดตัวของเคนทารอสร่างพาวเดียที่มันจะมีธาตุไฟอยู่ในตัวนี้นะครับลมหายใจของมันมีความร้อนด้วยนะอันนี้ก็คือสร้างความอึดอัดให้กับผู้ที่ต่อสู้ใกล้ชิดมันได้ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งยิ่งเป็นโปเกมอนที่ทนความร้อนทนไฟไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยก็จะเสียเปรียบขึ้นมาทันทีเลยครับและตัวต่อมาก็จะเป็นเจ้าเคนทารอสร่างพาวเดียที่มีธาตุน้ำเสริมเข้ามานะครับโดยที่เขาของมันก็จะมีความนูนๆออกมาแบบนี้นะครับผมมองไปแล้วเหมือนน้ำเต้าแนวนอนเหมือนกันนะครับนี่และในส่วนของแผงคอมันก็จะมีเป็นส่วนลายสีฟ้าซึ่งก็สื่อถึงความเป็นธาตุน้ำที่อยู่ในตัวมันนะมันสามารถที่จะพ่นน้ำอย่างรุนแรงออกจากรูที่ปลายเขาของมันซึ่งการพ่นออกมาแบบนั้นนะครับจะทำให้มันมีแรงพุ่งที่มากยิ่งขึ้นนั่นก็คือมันจะสามารถเสริมแรงในการพุ่งเข้าชนศัตรูให้มีพลังโจมตีที่สูงมากยิ่งขึ้นได้และตัวของไอ้เคนทารอสตัวนี้นะครับท่านผู้ชมต้องไม่เชื่อแน่ๆว่ามันเป็นโปเกมอนวัวคลั่งแบบนี้นะครับมันสามารถที่จะลอยน้ำได้ด้วยนะเออเนื่องจากว่าในส่วนของร่างกายของมันจะมีชั้นไขมันที่เยอะนะครับและชั้นไขมันเป็นความพิเศษที่ว่ามันสามารถลอยอยู่บนน้ำได้บวกกับการที่ว่ามันสามารถยิงน้ำออกจากเขาได้เนาะแล้วก็เอามาฟังก์ชันนู่นฟังก์ชันนี่ทำให้มันมีความสามารถในการว่ายน้ำที่เพิ่มขึ้นได้อีกครับโดยเจ้าเคนทารอสทั้งสามตัวนี้ก็จะมี status ที่เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับนั่นก็คือค่าพลังโจมตีอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบพลังป้องกันหนึ่งร้อยห้าแล้วก็ค่า speed ร้อยหนึ่งอันนี้คือเป็น status ที่มาดีแล้วแหละครับพลังป้องกันพิเศษก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นด้วยอ่าโดยรวมแล้วถือว่าเป็นโปเกมอนที่ใช้ต่อสู้ได้โอเคเนาะและในส่วนของ ability มันนะครับผมจะมีสาม ability ทั้งสามตัวเหมือนกันนะนั่นก็คือ ability ที่มีชื่อว่า intimidate เป็น ability ที่หนึ่งเอาไว้ลดพลังโจมตีของอีกฝ่ายหนึ่งเมื่อมันลงมาบน field และ ability ที่สองคือ Anchor Point ครับ Anchor Point เป็น ability ที่ว่าถ้าเกิดว่าโดนการโจมตี critical ปุ๊บค่าพลังโจมตีของไอ้โปเกมอนตัวนี้จะพุ่งขึ้นถึงขีดสุดเลยครับกล่าวคือจะกลายเป็น status ที่พลังโจมตีบวกหกระดับณตอนนั้นเลยครับและ Hidden Ability ของเจ้าวัวคลั่งตัวนี้นะครับนั่นก็คือ Cut Shield ครับ Cut Shield เป็น ability ที่ว่าเวลาที่มันกินเบอร์รี่ปุ๊บกินเข้าไปหนึ่งครั้งปั๊บมันก็จะกินต่ออีกครั้งหนึ่งทันทีครับผมเออก็คือเหมือนกับว่าถือเบอร์รี่อันเดียวก็จะได้รับเอฟเฟกต์เพิ่มไปสองเด้งเลยนั่นเองครับและสุดท้ายคือในส่วนของท่า Signature Move นะท่า Signature Move มีชื่อว่า Raging Bull ครับผม Raging Bull เป็นท่าโจมตีท่า normal รูปแบบ Physical พลังโจมตี เก้าสิบ ความแม่นยำ หนึ่งร้อย นะครับ อันนี้บอกก่อนว่าเป็นท่า Signature Move ของ Kentaros ในแง่ที่ว่าถ้าเป็นไอตัวของร่างปกตินะที่เราเคยเห็นในภูมิภาคคันโตนะครับอันนี้ก็สามารถใช้ Raging Bull ได้นะมันก็เลยสามารถที่จะได้ STAB จากการที่เป็นธาตุ normal อ้าวแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าพวก Kentaros ร่างพัลเดียใช้แล้วมันจะ STAB ไหมอะคำตอบคือ STAB ครับผมเพราะว่าท่านี้มันสามารถเปลี่ยนธาตุไปเป็นธาตุเดียวกับผู้ที่ใช้งานท่านี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าอ้างอิง Signature Move นี้เป็นเฉพาะทางของพวก Kentaros มันก็สามารถเปลี่ยนเป็นธาตุต่อสู้ธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำได้นั่นเองครับนอกจากนั้นแล้วเอฟเฟกต์ของท่านี้ไม่ว่าจะเป็นธาตุไหนก็ตามเวลาโจมตีใส่แล้วปุ๊บอีกฝ่ายหนึ่งมีการกาง Reflect หรือ Light Screen อยู่นะครับก็จะทำให้ barrier เหล่านั้นแตกโพละไปได้เลยครับก็จะหมดไปสำหรับโปเกมอนร่างพัลเดียนะครับผมอ่ะแต่ว่าหมูเก่งเป็นคนชอบแถมนะซึ่งไม่รู้จะแถมทำไมนะครับแต่ว่าอยากพูดไว้เผื่อท่านผู้ชมถามถึงนะครับนั่นก็คือมีโปเกมอนอีกสี่ตัวนะที่ชื่อโนโนคุราเกะริคุคุราเกะที่ไอ้พวกนี้หน้าตาเหมือนกับเจ้าแมงกะพรุนจาก gen หนึ่งซะเหลือเกินนะครับแต่สายพันธุ์ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันนะน่าจะแค่บังเอิญหน้าเหมือนกันเท่านั้นครับผมเพราะไอ้นั่นแมงกะพรุนไอ้นี่เป็นเห็ดนะครับผมและอีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือเจ้าอูมิดิกด้ากับอูมิทริโอครับซึ่งไอ้สองตัวเนี้ยคอนเซ็ปต์ก็แอบคล้ายการเป็นโปเกมอนที่ชื่อดิกด้ากับเจ้าดักทริโอซะเหลือเกินเนาะแต่ว่าอูมิดิกด้ากับอูมิทริโอไม่ใช่ตัวตุ่นครับผมแต่มันเป็นปลาไหลนั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วสรุปให้ได้ว่ามันแค่หน้าเหมือนแล้วก็ไม่ใช่ร่างพัลเดียนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ขอไม่เจาะโปรไฟล์ใดๆของมันเลยแต่ถ้าท่านผู้ชมอยากดูผมทำในแง่ของโปเกมอนที่หน้าตาเหมือนกับไอ้ดิกด้าเหมือนกับไอ้เมโนคุราเกะไว้แล้วตั้งแต่สมัยของคลิป gen หนึ่งนะครับก็ไปหาดูกันได้ในส่วนของโปเกมอนที่เป็นร่างฮิซุย part สามแล้วก็โปเกมอนร่างพัลเดียที่มีอันน้อยนิดผมก็เอามาเล่าให้ฟังกันด้วยประการฉะนี้นะครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมรู้สึกว่าชอบตัวไหนที่อยู่ในภูมิภาคพัลเดียชอบตัวไหนที่อยู่ในภูมิภาคฮิซุยที่เป็นร่างที่มีการปรับเปลี่ยนมาจากเจ้าพวกโปเกมอนเก่าๆที่เรารู้จักกันนะครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงซึ่งผมก็ได้อ่านคอมเมนต์นะเห็นท่านผู้ชมบางคนบอกว่าเนี่ยเห็นบาคุฟุนมาใน part หนึ่งแล้วรอดูของจูไนเปอร์รอดูของไดเคนคิเลยอะไรเงี้ยนะเออก็อันนี้อ่านคอมเมนต์แล้วก็ปลาบปลื้มดีที่มีคนสนใจนะครับทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมเนาะว่าจะมีอะไรสนุกสนานมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้บ้างครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ